โอเคไม่รู้ไมค์มันจะติดไหมนะตอนนี้เราก็มาถึงไทยแลนด์เกมโชว์กันแล้วแล้วเราก็จะมาลองเออเราจะไปหาเด็กๆในรอบหนึ่งปีกันดีกว่าแต่ปีนี้จะเจอสักกี่คนหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยบอกเด็กๆไปแล้วว่าใส่ชุดนี้มา โน่นเดี๋ยวต้องขึ้นไปตรงนู้นอีกขามารถยังติดเลยใช่แล้วผมก็ซื้อนมมาฝากให้เด็กๆด้วยเจอหนึ่งคนก็ให้หนึ่งกล่องแค่นั้นแหละทำไอ้นั้นไม่ทันวะผมทำเข็มกลัดไม่ทันวะเดี๋ยวไปตัวดูในหน้างานก็ได้คิดว่าเด็กๆน่าจะคิดว่าเด็กๆน่าจะอยู่หน้างาน มาสักค่ำเกือบค่ำๆแม่วันนี้เมื่อกี้ผมลงไปลงไปข้างล่างแล้วข้างบนตรงนู้นแม่งคนโคตรเยอะเลยเดี๋ยวลงมานี้ข้างล่างข้างบนแม่งก็ไม่ต่างกันเลยอ่ะนึกว่าคนจะน้อยซะอีกไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนดีอ่าตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ดีขึ้นตรงนี้ก็ได้น่าน่าจะใกล้ที่สุดแล้วที่ประจำเราไม่รู้อยู่แถวนู้นหรือเปล่าบอกเด็กๆแล้วว่ามาถึงแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวเจอใครบ้างแต่กลัวไม่เจอป้าแดงพี่แป้งชมพี่เสน่ห์ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราพักกล้องกันด้วยข้างหลังนี้เริ่มเริ่มจะไม่เจอแล้วโอ้ยแค่โดนโอ้แม่งแย่งที่นั่งกันเยอะเลยหานั่งตรงไหนเดี๋ยว โอ้ย ไม่มีที่นั่งเลยวะ ไม่เข้างานเด็ดขาดปีนี้หาที่นั่งดีกว่า นั่งรอนั่งรอเด็กๆอยู่ไม่รู้จะเห็นไหมนะรอเด็กๆอยู่เขาก็คงมาเดี๋ยวก็เราก็ได้เจอประวินอีกเข้ามาได้เพราะกูไม่มีตั๋ว นั่นไง ว่าแล้ว ประวินอ่ะ
เราเองไม่รู้ต้องโทรหามันแล้วพอเราไปอยู่ตรงนู้นอ่ะที่ว่าพี่อยู่แถวนู้น
อ๋อแล้วคือเดินเป็นนู่นเลย
ใช่
เอาไอ้แค่กูกล้องกล้องกูก็ถ่ายถ่ายอยู่แล้ว
ไม่ก็ไม่รู้ไง
อ๋อเอาขอโทษได้ป่ะแหละ
เขาไม่รู้ยังไม่ผิด
เขารู้ยังไม่ผิดเอาไปกินซะ
ใช่ อุ้ยขอบคุณมาก ไม่ซื้อไมโลมา
อ่ะไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยอ่าแต่ประวิน ไอ้อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ใช่สิรักเรามันเก่าอะเด็ อยู่ในหัวใจไง เหมือนมานั่งหดหู่กันอยู่ตรงเนี้ยบอกแล้วว่าปีนี้จะมานอน
ตั้งแคมป์นอน
หาตั้งแคมป์นอนเลยตรงเนี้ย
เออพี่
เฮ้ย
อุ้ยแล้วไม่แบ่งให้ฉัน
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยของ limited ไม่ได้เหี้ยทำไมทำไมมันสีทองอ่ะโอ้ยผมขาว
ดิว ดูทำตัวได้เดี๋ยวไม่เป็นแอดมินแล้ว
เอาขอโทษขอโทษ นี่ก็ดู ไอ้เหี้ยเออเอาไปเอาไปออกกล้องมา
อยากเข้ามามีค่ะ
นี่
มันเลโก้มาก
อาลีบอกอยู่ประตูสอง
ฮะ มันไม่ทำอะไรประตูสอง
หนูจะรู้ไหมเนี่ย
อ๋อ
เออเดี๋ยวเอาไปรับให้อุ้ยวอลเปเปอร์โคตรเกย์เลยพี่
ไอ้เหี้ยเป็นคนขี้ขี้เป็นคนขี้เป็นคนขี้สังเกตด้วยเลยเดินมาเดินมามีเสาดำเยอะป่ะ
ก็เยอะอยู่
อ๋อโอเคใช่
นั่นแหละหนูก็เลยไม่รู้
โอเค นั่นไงมาแล้วหิวปะเนี่ย หิวปะเนี่ยท่านพี่ หิวปะเนี่ยไหนอะไหนอะก็ดูหน่อย รีวิวหน่อย อ้าวอ๋อไม่หกเหรอสวัสดีครับมาจากช่องไหนครับ แล้วเนี่ย เขามีเหตุเขามีเหตุและผลเสมอนี่นี่นี่ limited อันนี้ limited อันนี้ limited
อันนี้ก็มีเต็ด
โอ้โห คำสุดท้ายคือ
ชอบแบบไหนมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า
ชอบ map ไหนมากที่สุดใน สองพันยี่สิบห้า map คอนโดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ map ที่ชอบที่สุดเหรอก็น่าจะเป็น map แล้วแล้วไอ้เหี้ยแล้วปัจจุบันกูเล่นแล้วว่าเดี๋ยวคัดก่อนคัดก่อน The Strongest Battleground นะฮะมางานวันนี้ก็อันนี้อร่อยสุดแล้วให้ผมมาเพราะซื้อจากเซเว่นมาเพราะอันนี้อร่อยสุด
ไอ้เต้าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอ
ไหนข้างในมีอะไรบ้างไหนดูสิข้างในมีอะไรบ้างสแลนแต่นหรือเปล่า
มีโดนัทป่ะ
เออน่ากิน
อะไรมาคนต่อเดี๋ยวเขาไปแล้วอะไรอ่ะโอแบกเราขโมยเลยนะคะ
อุ้ยสแลนแต่นฮะ มามาเลยเคลายมืออนุบาลเนี่ย เออแต่ภูมิใจลายมือตัวเองที่สุดแล้วอ่ะ ครับ
กำลังรอแป้ง เป็นอะไร
มี
เราไปหานอกรอบ
มี อืม
Really, nigga?
มันหอมดีว่ะต้องพูดแบบ หอมดีออกครับไม่เชียว ตามมังกรทอง โล่งจมูกเลยหอมหวานชื่นใจ Let's go ฮะ ไปโบกมือให้กล้องก่อนก่อนกลับบ้านโบกมือให้กล้องก่อนกลับบ้าน
เอาวินนี่มาบอกกลับแล้วนะ เดี๋ยวกลับพร้อมวินไหม อ่าได้
Bye, have a great time.
นั่นไง นั่น มันหนักปะไม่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 ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเฉยเฉยเลย เนี่ยมันมันลำบากว่ะทำไมมันดูแล้วมันจอเล็กว่ะเนี่ยทุกคนดู อะไร
อันเนี้ยอันเนี้ยเอาเปิดหน่อยเปิดหน่อยรักแฟนที่สุด
ไอตัวอะไรเนี่ย
แล้วเนี่ยจากสปายเอ็กไง
ถังขยะอยู่ไหนวะ มันมามันมาก็น่าจะค่ำแล้ว
พี่ว่าไงผมก็ว่าไง
ที่ขยะใครเนี่ยอ๋อของกูด้วยวะ
ขอโทษนะทำไมขยับ
เคียบเวนเลือดมึงอะ เลือดมึงอะ อ๋อ ดูดูดู moment คู่พี่น้องเลยบ้าวะเนี่ยมันได้ที่ไหนแล้ว มาทำไมเล่าก็เหมือนไม่ได้มัดเลย วันนี้ผมถ่ายคลิปด้วยนะก็อย่าลืมไปดูก็ได้แต่ไม่รู้ว่าลงวันไหน
ทักทายทักทายเร็ว
อย่าลืมโบกมือให้กล้องด้วยนะเพราะว่าวันนี้ผมมาถ่ายถ่าย vlog แล้วก็เนี่ยผมก็มานั่งนั่งอยู่แถวๆนี้นั่งนั่งอืดไปวันๆนี่ โบกมือให้กล้องหน่อยคนดูมันโบกมือไงวะ
ดูดูหน่อยนะ
เดี๋ยวไลฟ์สดกันดีกว่า
เฮ้ยในที่สุดโอเคทุกคนก็ Thailand Game Show ปีนี้ค่อนข้างที่จะมีคนเยอะพอสมควรเลยแต่ตอนนี้ก็ถ่ายประมาณโห เกือบเกือบประมาณสามทุ่มแล้วที่ผมที่ผมนั่งซ้อมเต้นมีอยู่สองคลิปนั่งสองเต้นอะคลิปแรกถ่ายกับประวินแล้วก็คลิปสองก็จะเป็นผมผมเดี่ยวแต่ว่า Thailand Game Show นี้มาแค่ครั้งนี้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จะไม่ได้เจอกันอีกความหมายของผมก็คือ Thailand Game Show ปีหน้าผมก็ยังมาอยู่นะแค่แค่ปีนี้ผมมาแค่แค่วันเดียวแล้วก็ผมก็ไม่ได้เข้างานด้วยเนาะได้ถ่ายกับ moment กับเด็กๆในในคลิปด้วยก็เออเดี๋ยวผมก็คงจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับตอนนี้ร้อนมากเลยจะบอกว่ารู้สึกว่ายังหิวข้าวอยู่เลยทั้งที่ผมกินแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปกินแถวแถวร้านเอาก็ได้